โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ลักษณาเจนช่างนะคะ ผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายบริหารทรัพยากรค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่งานมหกรรมหนังสือครั้งที่ 29 นะคะ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ มาในบูธ C32 ค่ะ เป็นบูธของศูนย์หนังสือจุฬานะคะ ในศูนย์หนังสือจุฬานะคะ เราก็มีนอกจากหนังสือนะคะ เรายังมีพวก คู่มือสอบนะคะ แล้วก็สินค้าไลฟ์สไตล์ทั่ว ๆ ไปนะคะ โดยเฉพาะนะคะ ที่จะขายดีนะคะของบูธเรานะคะ ก็จะมี 2 เล่มนี้นะคะ เป็นตะลุยโจทย์สอบแพทย์นะคะ อันนี้นะคะเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวานนะคะ น้องฟิล์มนะคะ เป็นคนแนะนำว่าถ้าอ่านเล่มนี้นะคะ สอบแพทย์ได้อย่างน้อย 30%แล้วค่ะ ส่วนเล่มนี้นะคะเป็น TGAT 2นะคะ เป็นของอาจารย์ขลุ่ยนะคะ อันนี้นะคะเป็นหนังสือที่ขายดีของบูธนี้นะคะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะคะ เชิญนะคะที่ C32 ค่ะศูนย์หนังสือจุฬาค่ะ
พาชมในบูธหน่อยครับมีอะไรขายบ้าง
ในบูธนะคะ
โซนนี้เป็นหนังสืออะไร
มีอะไรบ้างคะพี่เอสช่วยตอบหน่อยครับ อันนี้ศูนย์หนังสือเรานะคะ มีหนังสือนอกจากจะเป็นนิยายนะคะ
โซนนี้เป็นหนังสืออะไรพูด
ช่วยกันมีแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ ลดพิเศษค่ะจาก 300 กว่าบาทนะคะ เหลือ 281 บาทนะคะ แล้วก็ชุดแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ ชุดนี้เป็นไงบ้างคะพี่เอ๊ะ
ใช่ครับชุดนี้เป็น ครับชุดแฮร์รี่พอตเตอร์นี้นะครับเป็นของ ที่เข้ามาใหม่ในโซนนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ จะมีเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ลาวีน่าชุดใหม่ครับที่เป็น
เป็น set box ใช่ไหมคะ
set box ใช่ครับ
นี่นะคะ
ใช่ชุดนี้เป็นของชุดใหม่เลย
นอกจากนั้นเรายังมี
3,230 บาท ใช่
ตุ๊กตานะคะ กล่องจุ่มนะคะ อีกหลากหลายเลยค่ะ
มี
มีเสื้อนะคะ มีแก้วน้ำนะคะ สินค้าโลโก้นะคะ สินค้าโลโก้ของจุฬาเราก็มีนะคะ มีแก้วน้ำนะคะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าเดินกันนะคะ ซื้อเยอะๆนะคะ เรามีกระเป๋าล้อลากนะคะ ที่สามารถจะช้อปปิ้งได้ตลอดเส้นทางนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวผมให้เมย์แนะน
ฝนตกนะคะ มีร่มด้วยค่ะ มีหมวกนะคะ ถ้าร้อนนะคะ นอกจากหนังสือแล้วนะคะ เรายังมีไลฟ์สไตล์นะคะ กระเป๋า อะไรขายดีคะน้อง
ก็จะมีหลายอย่าง แต่ว่าตอนนี้นิยมก็คือแบบที่บีบตุ๊กตา
ตุ๊กตา นะคะ
ก็มาเลือกซื้อหลาย
แล้วก็มีนี่นะคะ อันนี้นะคะ ใส่ยาดมค่ะ
ครับผม
ใส่ยาดมที่ศูนย์หนังสือจุฬานะคะ ตอนนี้เหลือไม่มากแล้วนะคะ เหลือแค่3ชิ้นนะคะ นี่ขายดีมากเลยค่ะ
ครับผม
เท่าไหร่นะคะ กี่บาทนะเล่มอันนี้ 99 บาทค่ะ
ได้ ขออนุญาตพาไปดูแบบเรียนนิดนึงโซนแบบเรียน
ค่ะ พาไปดูแบบเรียนหน่อยค่ะ พี่เอ๊ะคะ ช่วยพาไปดูแบบเรียนหน่อยค่ะ
อยู่ตรงไหนเอ่ยตามไปเลย
แบบเรียนด้านนี้เลยค่ะ นี่นะคะจะเป็น รองรับน้องๆเลยนะคะ ที่กำลังจะสอบเข้าเรียนมหาวิทยาลัยนะคะ เราก็จะมีแบบเรียน สรุปสังคมม.ปลายนะคะ จาก 240 เหลือ 192 บาทนะคะ มีอะไรอีกคะพี่เอ๊ะ ที่จะสอบเข้า A level นะคะ A level ตะลุยคณิตศาสตร์นะคะ ประยุกต์
โปรโมชั่นมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
เรามีโปรอะไรมั่งอะ ฮะ
มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
มีนั้นนะคะ Post Biology นะคะ นี่เรามีแถมโปสเตอร์นะคะ แล้วก็ชุด Biology เราจะมีแถมโปสเตอร์ด้วยกันหลายปกนะคะ มีอะไรอีกคะที่เรามีโปรโมชั่นอยู่ช่วงนี้
มีโปรโมชั่นอะไรบ้างวันนี้ของเราที่ขายดีวันนี้มีอะไรบ้างครับ
อ๋อที่ขายดีวันนี้จะเป็นของ หนังสืออาจารย์คุยค่ะ
ค่ะ
การ
สักครู่นะคะ
มีโปรโมชั่นตัวไหนเพิ่มอีกไหมคะ ตอนนี้ซื้ออะไรแถม
แล้ววันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษไหม
โปรโมชั่นพิเศษก็จะมีสำนักพิมพ์จุฬาจะลด 20% ค่ะ แล้วก็สำนักพิมพ์อื่นๆก็จะมี 10-15% ลดหลั่นกันไปค่ะ
ค่ะ นี้เราจะมีลดพิเศษค่ะ 10 ถึง 50% นะคะ จะมีตอนนี้แฮร์รี่พอตเตอร์เรามีแถมกระเป๋าไม่ทราบว่าหมดหรือยังคะ
ได้ครับ ยังมีอยู่นะครับก็คือมาซื้อกันได้เลยที่เป็น
ยังมีนะคะถ้าซื้อชุดแฮร์รี่พอตเตอร์เรามีกระเป๋านะคะ
box set นะครับ
แถมให้กระเป๋าผ้าสวยค่ะ
ได้
หมดยังมีโปรโมชั่นอะไรอีกคะที่บูธเรา
3,230
โปรโมชั่นก็คือ อย่างด้านหลังก็จะ 15% ค่ะ มีพวก
อ๋อชุดด้านหลังจะเป็นลด 15%
สอบของ CU เทป CU เทปที่TU เกตอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็สามารถเข้ามาเลือกชมกันได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ฝากบูธ
ฝากบูธ C32 นะคะ ศูนย์หนังสือจุฬานะคะ ในงานมหกรรมหนังสือแห่งชาติครั้งที่ 29 นะคะ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ อีกไม่กี่วันแล้วนะคะ เราจะหมดเวลาแล้วนะคะ รีบมากันนะคะ วันที่ 20 นะคะ เราจะปิดงานกันแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ อุ้ย อ่านกันยันโลกหน้า
เขาสามารถส่งได้ทุกสำนักพิมพ์อยู่แล้วแล้วเขาจะส่ง อืม เออถ้ามึงไม่ให้กูกูไม่